สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับแอมนะคะ ช่องหมอเส็งว้าวนะคะ วันนี้แอมมีผลิตภัณฑ์นะคะของคุณหมอนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มของเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่โคยูวันนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของปอดนะคะ ถุงลมโป่งพองนะคะ ต้องการจบทุกปัญหาเรื่องปอดแอมแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะโคยูวันนะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงปอดนะคะ ท่านที่มีปัญหาเรื่องถุงลมโป่งพองนะคะ หรือว่าช่วยทำให้เลือดสะอาดลดเสมหะนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณหมอนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะแปะไว้ที่คลิปด้านล่างนี้ให้นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะถ้ายังไงก็ขอฝากโคยูวันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ